พี่แพรรี่ทำอะไรอยู่คะ กำลังเตรียมการครับ เฮ้ยมันจะเปื้อน มันจะเลอะนั่นอะ ได้ยินเสียง เสียงอะไรจ๊ะ เสียงอะไรจ๊ะคุณนะ อ่ะเริ่มละเริ่มละก็คือปิดเลยทีนี้
อีฟอร์ดเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
เฮี้ยมากแต่มืออะนะ มือไวมากนะ
อย่า ไม่ต้อง
ไม่ได้หันเลยกำลังหาแสงอยู่ ร้อยพัน เฮ้ยหน่วยร้อย อุ้ย อุ้ย ทำอะไรอ่ะ มือไวเชียวนะ น้องฟอร์ดกับแม่พี่แพรรี่น่ารักมากเอาแล้วพี่แพรรี่ไม่น่ารักเหรอ ทุกคนอาช่วยกันนะอ้าว ทุกคนก็ก็ถูกไงก็น้ำพริกประมาณทุกคนช่วยกัน คูณเอ้ยไม่สิไม่ใช่คูณคูณสาม ร้อยพัน นี่ก็ได้ล้านกว่าละ สองเก้าเก้าคูณสามพันหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเก้าแสน
หล่อนนี่ หล่อนนี่ไม่ตื่นจริงฉันเชื่อแล้ว
นี่ก็จะได้เก้าแสนอ่ะตอนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยบ้านละ
อืม
ก็ขาดอีกแค่สามพันสอง ก็เกือบได้แต่งละ ก็เร็วอยู่นะ เอาปลาอินทรีเขายังทำได้เลยเราก็ต้องทำได้สิอ่ะเราก็ขอแค่แบบ
ปลาอินทรีฉันสามหมื่นบ้าน
อ่ะขอขอแค่พันบ้านพอน้ำพริกอ่ะ เอาแต่ก็ขาย
โอ้ยขอโทษ
ก็ต้องขายได้อยู่ก็เรื่อยๆไง เรื่อยๆมา
ช่วยกันอุดหนุนนะคะทุกคน
เออช่วยกันเร็ว
นางจะได้แบบ มีกำลังใจ
ถูกต้องเนี่ยน่ารักมาก รักที่สุดเลย
ไม่ต้องมาหลอกพูดหรอก
ไม่ได้หรอก
คนเราความจริงใจมันติดมันคือศูนย์
เอาเราก็ช่วยกันสิฝาอาฝาช่วยพี่แพรรี่ขายทุเรียนพี่แพรรี่ช่วยฝอขายน้ำพริกอ่ะ
ความจริงใจเท่ากับศูนย์หล่อนอะ
เวอร์ แหมพี่แพรรี่ก็เป็นคนฉลาดนะโตแล้วอ่ะจะดูไม่ออกเลยเหรอว่าฟอร์ดจริงใจหรือไม่จริงใจ
วันนี้ก็ดูยากฉันฉลาดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความรัก
เวอร์ หืม ขายน้ำพริกให้หน่อย
ไม่ต้องมาทำตาทำหน้าอ้อน
<laughs> ขายน้ำพริกให้หน่อย เธอขายน้ำพริกให้เขาหน่อย ขายน้ำพริกให้หน่อย
มาเลย
ขายน้ำพริกให้หน่อยโอ้ย ไม่ใช่น้ำนี้ คนละน้ำ ทำตาหวานอ้อนเสียงอ่อนๆเธอ ขายน้ำพริกให้เขาหน่อย <laughs> เออ ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
หืม
น่ารักไหม เขาบอกว่าให้ทำอ่อนๆเธอ
อ้อนทำไม เนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวช่องไปทีเนี้ยไม่มีช่องทำมาหากินแล้วทีเนี้ย
ขายน้ำพริกให้เขาหน่อยได้เปล่า
หล่อนจะไม่มีช่องทำมาหากิน
<laughs>
หล่อนนี่ก็ไม่ตื่น